ปั๊ม
แม่มันโต
หมอนา จะ จิ้มจริงเลย
เซ็ต
อืม มันพอกินหรอกโอเคเนี่ย นี่ทุกคนเลย ปลาหมอนา แรกแรกแรก ใหญ่เต็มที่แล้ว นี่ใครไม่เคยเห็นปลาหมอนาทุกคนเลยพี่น้องเนี่ยเบิ่งเอาเนี่ย เห็นบ่เนี่ย จะแพ็คใส่กล่องโฟมแล้ว
โดดโดด โตทำไมฟังจะบุ
เนี่ย จะเอาไปโกอินเตอร์ที่สมุทรปราการว่ะ
จะพูดได้ละให้กินไว้
ทอดกินกับส้มตำสิแซ่บ โอ้โห
เอาเลอะน้ำมันเนี้ย
อะไรวะ
โอ้ยแบ่งพูดอะไรเลอะกันโอ้ยไอ้แกง
ฮะ
เลอะยังไงน้ำมันเนี้ยดิไอ้เลอะพี่โดนเองกลางโอ้
เอา เฮ้ นี่
มันบีด้วยการตังเนี่ย มันแปรหรอวะ ต้นแพงกันน็อกอยู่เลยสด อืมเลอะ
<laughs> ให้สกินเด้อนี่เด้อ ใส่น้ำแข็งยัดไปเลย ว้ายครึ่งถังไปลองไงใหญ่สุดแล้วเนี่ย
บ้าแกลในปลายกิโลหรอวะ ดูว่าโทษเจ้าว่าไกลเงือบฟ้าด้วย
ใหญ่สุดแล้ว สองนิ้ว อืม เฮ้ย
ยังได้ไปเกี่ยวกับกองเสกหนูอันนี้นมอันนี้เฮ